ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นางสาวนลิน โรจนวัทธิกร เจ้าของเพจห้วยแถลง นำผู้เสียหายจำนวน สิบสาม รายเข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อกองบังคับการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ บก.ปปป.เพื่อขอให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ในกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ ในข้อสงสัยว่าอาจจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กลุ่มผู้เสียหายอ้างว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ให้ดำเนินคดีกับนางสาวนุ่นหรือนุ่นหวยทิพย์และพวกที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชนในหลายรูปแบบ ทั้งการอ้างโควต้าฉลากกินแบ่งรัฐบาล การนำเข้าสินค้าปลอดภาษีจาก King Power การซื้อขายนาฬิกาแบรนด์เนม รถยนต์ อสังหาริมทรัพย์ไปจนถึงการฝากงานเข้าหน่วยงานรัฐ สร้างความเสียหายให้กับผู้เสียหายรวมกันถึง สามร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ตาม หลังจากแจ้งความกลับไม่มีความคืบหน้าในคดี จนกระทั่งครบกำหนดควบคุมตัวผู้ต้องหาในเจ็ดผลัด โดยไม่มีการส่งฟ้องต่ออัยการ ต่างจากกรณีของนางลักษณ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี หนึ่งในผู้เสียหายรายใหญ่ ซึ่งสูญเงินกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ที่นำหลักฐานเดียวกันไปยื่นฟ้องศาลเอง และศาลได้ประทับรับฟ้องทันเวลาก่อนครบผลัดสุดท้าย ส่งผลให้เมื่อเวลาเร็วๆนี้ศาลพิพากษาจำคุกผู้ต้องหาสามรายโดยมีนุ่นหวยทิพย์รวมอยู่ด้วย ซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานุ่นหวยทิพย์ได้ให้การรับสารภาพและลงนามเซ็นชำระหนี้กับผู้เสียหายรายดังกล่าว แต่คดีของผู้เสียหายอีกหลายรายยังคงเงียบ ไม่มีการเรียกมาสอบปากคำหรือขอเอกสารเพิ่มเติม แม้ผู้เสียหายจะไปแจ้งความแล้วในกว่า ยี่สิบ สถานีตำรวจทั่วประเทศทั้งในเขตกรุงเทพและต่างจังหวัดบางรายถึงขั้นได้รับหนังสือจากอัยการว่าสำนวนอ่อนไม่สามารถฟ้องได้ นางสาวนลินยังบอกอีกว่าตนและผู้เสียหายรู้สึกสงสัยว่าทำไมคดีที่มีพยานและหลักฐานชัดเจนถึงไม่มีความคืบหน้า พร้อมตั้งข้อสังเกตว่านุ่นหวยทิพย์อาจมีเครือข่ายทางการเมืองอยู่เบื้องหลัง โดยเปิดเผยว่านุ่นมีญาติเป็นนักการเมืองพรรคหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี และสามีของนุ่นเองก็เป็นสมาชิกในพรรคเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมแอบอ้างชื่อหัวหน้าพรรคการเมืองภาคอีสานรายหนึ่ง เพื่อหลอกลวงผู้เสียหายให้หลงเชื่อ ถึงขั้นมีการแชทพูดคุยในลักษณะหลอกลงทุน และมีการตรวจพบเส้นทางการเงินบางส่วนที่ถูกโอนไปยังบัญชีที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าพรรคการเมืองดังกล่าวด้วย ซึ่งยืนยันว่าเราไม่ได้กล่าวหาใครโดยไม่มีหลักฐาน แต่ทุกอย่างมีเอกสารการโอนเงินและข้อความแชทชัดเจน วันนี้จึงนำมามอบให้กับบก.ปปป.เพื่อขอให้ตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับเรื่องทำไมถึงปล่อยให้คดีล่าช้า และจะถือเป็นการละเว้นหน้าที่หรือไม่ เราเชื่อว่าความยุติธรรมต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหามีเส้นสายหรือมีอิทธิพลจากที่ใด ขอเพียงให้ตำรวจและอัยการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา เพื่อคืนความเป็นธรรมให้ผู้เสียหายกว่า สิบ ชีวิตที่ต้องสูญเงินและเสียศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม
ก็ได้โพสต์ลงเพจส่วนตัวของท่านแล้วว่าผมไม่เกี่ยวแล้วก็ ท่านก็ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าไม่ใช่ผม คนที่มีหน้าแล้วก็เป็นรายชื่อผมอ่ะคือไม่ใช่ผม ค่ะแต่ว่าถ้าไม่มีใครหนุนหลังเขาเลยแล้วทำไม ทำไมคดีเป็นแบบนี้ล่ะคะ
พรรคสีอะไรครับที่เขาสั่ง
พรรคสีอะไรเป็นพรรคเล็กๆค่ะเป็นพรรคเล็กๆนะคะที่ แต่ว่าดังอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วกันนะคะดิฉันก็เคยตามไปขอความเป็นธรรม แล้วแล้วก็ฝากเบอร์โทรเอาไว้เพื่อเราจะได้สอบถามข้อเท็จจริงว่า ในปลายทางเงินเงินของคุณลักษณ์มีบัญชีโอนไปหาหัวหน้าพรรคเป็นล้านใช่ไหม
ใช่
อ่า ค่ะ โอนไปค่าอะไรสนับสนุนพรรคไหมหรือว่ามีอะไรเราเราเคยถามค่ะ เราเคยถามนะคะ มีมีชื่อของหัวหน้าพรรคปรากฏชัดอยู่ในปลายทางเงินของผู้เสียหายหลายคน